สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวเจไม่จำเจ by sopa จะมาเสนอฉู่ฉี่มะเขือยาว หรือมะเขือยาวราดพริกนั่นเองนะคะ เรามาดูขั้นตอนและส่วนผสมว่ามีอะไรมั่ง ส่วนผสมของ ฉู่ฉี่มะเขือยาวหรือมะเขือยาวราดพริกก็จะมี ที่สำคัญก็คือพริกแกงเผ็ดนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือกะทินะแล้วก็ใบมะกรูดฉีกนะคะ ฉีกเป็นใบๆเนาะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสนะคะ แล้วที่ไม่ได้ขาดไม่ได้ก็คือมะเขือยาวหั่นท่อนๆ มะเขือยาวนี้หั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะ จะได้ไม่ดำเนาะ เลยทีนี้ เราก็มาจุดแก๊สนะคะ เพื่อที่จะ มาตั้งไฟ นะคะ จุดแก๊สตั้งน้ำมันนะคะ แล้วให้น้ำมันเดือดร้อน เราถึงจะเอามะเขือยาวลงไปทอดนะคะ ถ้ามะเขือยาวกับ ฉู่ฉี่ที่เคยทำแล้วเนาะ ฉู่ฉี่เต้าหู้กับฉู่ฉี่ปลาเจนะคะ มันก็ ลักษณะก็จะคล้ายๆกันเนาะ เพียงแต่ว่า ฉู่ฉี่ ปลาหรือฉู่ฉี่เต้าหู้เนี่ย ใบมะกรูดจะหั่นซอยละเอียด แต่ว่าอันเนี้ยจะฉีกเป็นใบๆ แล้วก็เอามาทอดก่อน แล้วก็ถึงจะเอามาโรยแต่งหน้านะคะ มะเขือยาวจะแตกต่างกันนิดเดียว และที่สำคัญก็คือทุกอย่างก็ต้องทอดก่อนเหมือนกัน มะเขือยาวก็ทอดนะคะ แล้วก็หรือว่าเต้าหู้ก็ต้องทอดก่อนเนาะ แต่มะเขือยาวเนี่ยเราต้องเอาไปแช่น้ำเกลือก่อน เพื่อไม่ให้มะเขือยาวมันดำนะคะ ใครที่รักสุขภาพเนาะ ก็สามารถดูช่อง ครัวเจไม่จำเจได้นะคะ by sopa ขอฝากช่องนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นเมนูนะ หรือว่าหาเมนูแปลกๆใหม่ๆนะคะ ขอฝากช่องนี้น้องใหม่ด้วยนะคะ เรามาดูน้ำมันว่าร้อนหรือยังนะ รู้สึกว่าน้ำมันยังไม่ร้อนนะคะ รอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราถึงจะมา ทอด มะเขือยาวไปพร้อมๆกันเนาะ แก๊สนี้ใช้แก๊สปานกลางนะคะ เวลาทอดของเนาะ ร้อนเกินบางทีมะเขือยาวมันไหม้นะคะ เรารอน้ำมันร้อนแป๊บนึงนะคะ เรามาดูขั้นตอนของการทอดนะคะ ทีนี้เราก็มาทอดแล้วนะเจ้า ทอดมะเขือยาว มะเขือยาวลงไปทอดเลย น้ำมันฮ้อนละ มะเขือยาวนี่ก็ตัดประมาณท่อนๆ ประมาณนิ้วกึ่งนะเจ้าเนาะ นิ้วครึ่งนะคะ ประมาณ 1 นิ้ว นิ้วนิดๆ นิ้วเศษนิดๆ นะคะ หรือประมาณ 1 นิ้วก็ได้นะคะ ทอดกลับไปกลับมาเนาะ จนกว่ามะเขือยาวจะสุกนะคะ สังเกตได้ว่าถ้าเราไม่เอามะเขือยาวไปแช่น้ำเกลือเนี่ย มะเขือยาวจะดำเนาะ แต่นี่คือเราได้ผ่านการแช่น้ำเกลือมาแล้วนะคะ มะเขือยาวก็เลยยังดูแบบเขียวแล้วก็ยังขาวอยู่นะคะ เวลาตัดท่อนออกมาแล้วนะคะ งั้นขอเวลาทอดมะเขือยาวจนสุกเนาะ แล้วเราจะมาดูขั้นตอนการทำต่อไปนะคะ ว่าจะทำยังไงนะคะ แล้วควรทอดให้ออกมาสียังไงนะคะ แต่ตอนนี้ขอทอดให้มะเขือยาวสุกก่อนเนาะ แล้วเรามาดูสีสันหน้าตาของการที่ทอดเสร็จแล้วว่าสีออกมาเป็นยังไงนะคะ เรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ทอดออกมาแล้วหื้อได้สีประมาณนี้นะเจ้าเนาะ แล้วเวลาทอดออกไป เวลาเฮาจะฮู้ได้ไงว่ามันสุก เฮาก็เอาตะหลิวกด กดเข้าไปแล้วมันจะบุ๋มๆ ก็คือนั่นคือสุกแล้วเนาะ สีออกมาออกแบบนี้นะเจ้า มันจะดูแล้วเวลาจัดแต่งจานมันจะงามนะเจ้าเนาะ พอเอาบะเขือออกแล้วเจ้า เฮาก็เอาใบมะกรูดเนี่ยเจ้า ลงไปทอดเลยเนาะ ทอดหื้อมันกรอบนะเจ้าเนาะ แล้วเฮาก็เอาขึ้นมา เบาแก๊สก่อนเนาะ เฮาจะได้ทำขั้นตอนต่อไป เพราะเวลาเอากะทิลงแล้วมันจะได้บ่อันนี้ ฮ้อนเกินมันจะบ่ไหม้ โอเค แล้วเฮาก็จะได้เอาน้ำมันตี้ทอดเนี่ยเอาออกก่อนนะเจ้า เทน้ำมันออกไว้ แล้วเฮาก็จะได้เอากะทิลงไปแตน ใส่กะทิลงไปเลยเจ้า ใส่หมดเลย ลงไปลงหมดขวดเลยเจ้า อันนี้มันเป๋นหัวกะทิเนาะ รอหื้อกะทิแตกมันแล้วเฮาถึงจะเอาพริกแก๋งลงไปนะเจ้า เสียดาย เอาไหม ให้หมดเลย เสียดาย ล้องแล้งขวดเอาหื้อหมด เสียดายเจ้า น้ำกะทิ ล้องแล้งก็คือล้างขวดนะคะ น้ำไปล้วงไปล้างให้หมดขวดเลย ภาษากำเมืองล้องแล้งก็คือล้างเนาะ ลองเล้งก็คือเขย่าเนาะเขย่าขวดนั่นเอง น้ำลงไปแล้วก็เขย่าเขย่าเรียกลองเล้ง เริ่มเดือดละกะทิเริ่มเดือดแล้วเจ้า
แกงใส่
ได้แล้วเนาะเจ้าเนาะเราก็จะเอาพริกแกงลงพริกแกงนี่ก็ประมาณจ้อนเกิงหรือ2 จ้อนนะเจ้า พอเราดูว่า เราเนี่ยนักหรือว่าเนี่ยน้อย ดูนะคะว่าเราทำมะเขือนะเยอะหรือว่ามากนะคะแล้วก็ใส่พริก แกงตามจำนวนดู เพราะว่าถ้าเราทำน้อยแต่ว่าเราใส่พริกแกงเยอะมันก็จะเผ็ดเนาะ กะเอานะคะ
ผงใส่
อ่ะ
ใส่
ทีนี้เราก็เอามะเขือลงที่เราทอด
ผงบางอย่างผงอะไรเอาเสร็จปรุงรส
ปรุงรสก่อนเนาะเราก็เอามะเขือลงไปเจ้าเอาน้ำตาลลงไปเลยเจ้า ตาลทรายเนาะ
ใส่น้ำตาลปี๊บเลย
วันนี้ใส่น้ำตาลทรายไม่ได้ใส่น้ำตาลปี๊บเดี๋ยวก็ใส่เฮากะพอก่อน มันหวานเกินไปก่อน
ไทยมา
แล้วก็ใส่ฟ้าไทย
ฟ้าไทยมาเกลือมา
ฟ้าไทยลงไป เราไม่ต้องใส่นักเตื้อ เดี๋ยวมันจะเค็ม จิ้มพอก่อน
เกลือนิดเดียว
ใส่เกลือน้อยนึง น้อยเดียวนะเจ้าไม่ต้องใส่นัก แล้วเราจิ้มพอว่าโอเคใจได้ก่อน โอ้โอ้โอ้
ตาลเค็มแบบ
เอาน้ำตาลน้อยนึง เติมความหวานอีกนิดหนึ่ง
แต่คนชอบ
มันจะมีรสนะเจ้า เผ็ด หวาน เก็มนิดๆ
แล้วแต่เราชอบแบบไหน
รสชาติตี้เฮาชอบแบบใดเฮาก็ปรุงต๋ามรสชาติได้ต๋ามชอบใจ๋เลย
ชอบใจ
เฮาก็เอามะเขือลงปรุง อ้าว ยังไม่หวานอีกใช่ไหม ได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วนะ เอามะเขือลงนะคะ เอามะเขือลงไปคลุก
คลุกเสร็จ
คลุกแล้วเฮาก็เสร็จเนาะ คือเฮาเอาบะเขือลงไปคลุกหื้อน้ำพริกแก๋งเนี่ย มันเข้าซึมในมะเขือนะเจ้า แล้วทีนี้เฮาจะดูขั้นตอนต่อไปคือก๋านจัดจานนะเจ้า หน้าต๋าก็จะออกมาประมาณนี้นะเจ้า อันนี้คือเรียกว่ามะเขือยาวราดพริกก็ได้ หรือว่าจะฮ้องฉู่ฉี่มะเขือยาวก็ได้นะเจ้า ฝากกดไลก์ กดติดต๋าม กดแชร์ในช่องครัวเจไม่จ๋ำเจ by sopa ตวยนะเจ้า ขอบคุณค่ะ
กดแชร์ กดติดตาม